ซึ้งในความรักของลูกค้าคู่นี้มากเลยค่ะ ขอเรียกลูกค้าว่าพี่เลยแล้วกันนะ คือเรื่องมีอยู่ว่าคราวที่แล้วอะพี่ผู้หญิงค่ะ เขาเคยมาซื้อกล่องสุ่มจากร้านเราไปให้พี่ผู้ชายแล้วรอบนึง คราวที่แล้วที่ได้ของไปอะพี่เขาก็รีวิวให้เราดีมากๆเลยทุกคน เขาบอกว่าแฟนเขาอะกอดกล่องสุ่มไม่ยอมปล่อยเลย พี่ผู้หญิงบอกว่าบอกแฟนให้แบ่งหน่อย แต่นางก็ไม่ยอมให้แตะเลยค่ะ แต่ประเด็นก็คือคราวนี้ค่ะ พี่ผู้ชายเขาทักมาหาร้านว่าใช่แม่ค้าที่แฟนเคยซื้อกล่องสุ่มไปหรือเปล่า ครั้งนี้เนี่ยเขาจะกลับมาซื้ออีกครั้งค่ะ เขาจะซื้อกลับไปให้พี่ผู้หญิง พี่ผู้ชายเนี่ยบอกเราค่ะว่าช่วงเนี้ยแฟนทำตัวน่ารักมาก ก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์พี่ผู้หญิงค่ะ พี่ผู้ชายบอกว่าช่วงเนี้ยเวลาอยากได้อะไรอ่ะ พี่ผู้หญิงเขาจะซื้อให้ตลอดเลยคราวเนี้ยเลยอยากซื้อให้แฟนกลับบ้างค่ะ เราชอบสุดตรงที่พี่เขาอะพูดว่าเอาที่มากกว่าที่เขาเคยซื้อให้ กล่องนี้ก็จะเน้นสติกเกอร์นะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ทั้งคู่รักกันนานๆนะคะ